สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินค่ะ กินอีกแล้วค่ะ มีคนหลังกล้องนั่งหัวเราะด้วยอ่ะ
ครับ
ดูหน้าตาอาหารกันนะคะ นี่ค่ะ ดูคนนะ ดูอีกคนนึงอะ
มาเหมือนเดิมครับ แนะนำมันมีอะไรกินมั่ง
วันนี้นะคะก็จะมีตำหอยแครง อันนี้นะคะคือตำหอยแครง อันนี้คืออะไรนะ เกาเหลากุ้ง แล้วก็หอยนางรม
หอยนางรม
แล้วก็จะมีไก่ย่าง แล้วก็เอ็นไก่ทอด แล้วก็ข้าวผัด วันนี้มากินกันสองคนค่ะ เรา
ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ลาวตำลาวนะคะ อยู่เขากลม ดูคนนะ คนที่กำลังหิว หิวมาก
มากินกันค่ะแต่วันนี้ให้คนนี้เป็นพิธีกรในการชิมค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมากินครั้งแรกค่ะ แต่ว่าน้ามากินหลายครั้งแล้ว เดี๋ยว ก็จะกินหอยนางรมก่อนนะคะ นี่นะคะ หอยนางรมตัวโตๆค่ะ
อื้อหือกินเอ็นไก่
กินเอ็นไก่ มีที่ตั้ง
ก็แนะนำนิดเดียวแล้วก็ค่อยไปนู้น อันข้าวผัดนะ
เดี๋ยว เอาดูนะคะ ชิมข้าวผัด
ข้าวผัดอยู่นี่ นี่ข้าวผัดเขานะคะ มีหมึก แล้วก็มีกุ้ง บอกได้คำเดียวว่า ร้อนค่ะ
ไม่ต้องเป่าค่ะ ไม่ต้องเป่า
ทำไมขึ้นไปสูงยังคะกล้อง
เอาแบบนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ กินเลยนะคะ
ร้อนค่ะ
อร่อยค่ะ กินก่อนนะคะ ต่อเลยค่ะ
งั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวร้านไหนต่อ ค่อยว่ากันค่ะ
กันไหม เออ